สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายทั้งหลายสวัสดีจ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั่วโลกที่น่ารักน่ารักทั้งหลายจ้ะ มาเด้อจะมากินข้าวกินหน้ากันห้องกินข้าวอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะท่านผู้ชม กินหยังกับหยังวะติหมกไก่แต่ท่านผู้ชม ย่าๆหมกไก่ใส่อัน เห็ดเห็ดอันมันปูเด้อจ้ะ แล้วก็ไก่ก็บ่ได้สับมุนๆหรอกจ้ะเฮ็ดเป็นตอนกรอกแคแลกก็ตอนน้อยๆนั่นล่ะจ้ะหมกใส่หม้ออู้ใส่หม้อเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีใบมะกรูดใส่ผักชีนิดนึงเนาะจ้ะต้นหอม นึกอยากกินแบบนี้เนาะจ้ะเนาะท่านผู้ชม อยากกินอะไรก็เฮ็ดกินเนาะจ้ะอยู่เมืองนอกเมืองนาเฮ็ดกินเองเบิด อืม แซ่บหอม หอมยังบ่จึงหอมก้นหม้อท่านผู้ชม อืม เนี่ยอย่าตำข้าวเบื่อใส่ แล้วก็เอาะใส่ในหม้อจักหน่อยนึงมันก็มีไหมขึ้นมานิดนึงไหมมีนิดเดียวเลยแต่เพราะ เพราะหอมหอมมันแหมจ้ะท่านผู้ชม หมกเนี่ยมันก็ต้องมีกลิ่นหอมแบบนี้เนาะจ้ะหอมใหม่ๆจักหน่อยไหมนิดเดียวไหม อืมครับ แซ่บ ถ้ามันไม่กินไหมมันก็บ่เป็นมันก็บ่แม่นหมกเนาะแต่นึกนึกออกบ่ท่านผู้ชม หมกใส่ใบตองเข้าไปปิ้งแม่ หอมใบตองแม่ เนาะแต่เนาะแซ่บๆเนี่ย นึกถึงมานึกถึงบ้านเฮาออกมา <coughs> อัน อันนี้ก็ส้มไข่ปลาจ้ะ สุกแล้วเอาไปคั่วใส่ไฟจ้ะ อืม แซ่บเพิ่ม มันกับลูกโดด ลวกมันคือกินเนี่ย บวบฝรั่ง ลูกหนึ่งกินสามข้าวก็เบิดแต่ท่านผู้ชมมันลูกใหญ่หลาย ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ในเด้อแต่ท่านผู้ชมขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งมาชมให้กำลังใจและยายาเนาะจ้ะ ยายาก็จะไปหาทุกๆคนคือกันจ้ะ ไปหาซะบ้างไปหาเร็วบ้างเนาะจ้ะเนาะท่านผู้ชมบางทีคอมเมนต์ยังไม่ได้ตอบแต่ยายาก็ไปหาก่อนเนาะจ้ะ แซ่บๆ ฟ้าห้องท่านผู้ชม แดดเปรี้ยงๆอยู่ ฝนตกแดดออก อยู่เมืองนอกเมืองนา มันลำบากตรงที่ว่า หิวข้าวปานใดก็ได้เฮ็ดกินจ้ะท่านผู้ชม อยู่บ้านหายัง ไปตลาดซื้อแล้วเนาะ กลับมาใส่จัดๆไปหมด หมายถึงแต่หิวแห้งๆไหม แต่เฮ็ดกินก็แซ่บเพื่อนจ้ะ แซ่บกว่า บางทีไปซื้อเอาก็บ่แซ่บดอก เฮ็ดเอามันแซ่บกว่าเนาะแต่เนาะท่านผู้ชม ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้ะท่านผู้ชม ขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งมาชมมาติดตามกันเด้อจ้ะ ยายาก็จะไปหาทุกๆคนคือเก่าเนาะ แอบใจสอนออกมาอหย่างวะติ ป่นปลาแห้งจ้ะท่านผู้ชม เอามาเทื่อละหน่อยมาจำกินหลายอย่าง แต่พระเอกของงานคือ หมกไก่อ่ะ ใบมะกรูดต้มเอา เออใบมะกรูด เอาใส่ยำกินรสจ้ะ มาจ้ะพี่น้องมากินนำกัน แซ่บๆหมกไก่ แดดออกฟ้าฮ้องเปรี้ยงๆ แม่นบ้านเฮาก็สิว่า ฟ้าฟ้าโกดนะจ๊ะท่านผู้ชม ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขด้วยจ้ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย หมกไก่กับอัน ส้มไข่ปลาเด้อจ้ะท่านผู้ชม